เมื่อแฟนญี่ปุ่นพาไปกินราเมงเส้นสดนวดกันสดๆนวดมือแบบนี้เลยนะคะ ชื่อว่าร้าน Lanzhou Noodles ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ริมหาดพัทยาเลยนะคะ อยู่ที่พัทยากลางใกล้ๆกับเซ็นทรัลพัทยาค่ะ เอกลักษณ์ของร้านนี้นะคะก็คือการนวดเส้นแบบสดๆเลยนะคะ จะเรียกว่าเป็นบะหมี่หรือว่าเป็นราเมงก็ได้นะคะ เป็นต้นตำรับจากจีนนะคะพ่อครัวเนี่ยก็คือเป็นน่าจะเป็นคนจีนด้วยเหมือนกันนะคะ ก็จะเห็นการนวดแป้งนวดเส้น ดึงเส้นสดๆแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญคือเขาทำชามต่อชามเลยนะคะ การได้มายืนดูแบบนี้เนี่ยก็เพลินๆดีเหมือนกันนะคะ เอกลักษณ์ของเส้นสดเนี่ยก็คือเส้นที่ไม่ใส่สารกันบูดนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้เส้นเนี่ยมีความเหนียวนุ่มลักษณะพิเศษมากๆนะคะละมุนลิ้นมากๆทุกคน แล้วร้านนี้นะคะเขาก็มีเส้นให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ นี่ก็คือการนวดเส้นแล้วก็ต้มเส้นชามต่อชามแบบที่บอกไปนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศภายในร้านกันบ้างดีกว่านะคะ ก็จะมีความเป็นจีนๆแบบนี้เลยนะคะ และเส้นเขาอย่างที่บอกว่ามีให้เลือกหลากหลาย น้ำซุปก็มีหลากหลายนะคะ เราก็จะเลือกเส้นก่อนนะคะ ว่าอยากได้เส้นแบบไหนนะคะ นี่เลยเส้นแบนเส้นกลมเส้นบางเส้นหนานะคะก็เลือกไปนะคะ แล้วก็เลือกน้ำซุปนะคะ แล้วก็เลือกประเภทด้วยว่าจะเอาบะหมี่เนื้อหรือว่าบะหมี่หมูนะคะ ก็เลือกได้นะคะ จะเป็นซุปปกติหรือว่าซุปต้มยำก็ได้นะคะเนี่ยเส้นก็จะมีความเหนียวนุ่มแบบนี้เลยทุกคนคือมันฟินมากๆเลยนะคะ ของคุณแฟนเนี่ยเขาสั่งเป็นเส้นกลมนะคะ เส้น original ปกติเลยนะคะ ส่วนอาชีอยากลองเส้นแบนค่ะทุกคน ก็คือไม่ว่าจะเป็นเส้นประเภทไหนนะคะ ความเหนียวนุ่มเนี่ยคือชนะเลิศจริงๆ แล้วน้ำซุปก็คือหวานหอมกลมกล่อมจริงๆทุกคน ร้านนี้เนี่ยเขามีหลายสาขานะคะ อาชีมาที่พัทยานะคะ ก็บรรยากาศดีติดหาดแล้วก็จะมีที่กรุงเทพแล้วก็มีที่เชียงใหม่ด้วยค่ะ